สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับ และแฟนเพจนะครับ นี่ครับ หลังจากนะครับ เปลี่ยนคลัตช์เสร็จนะครับ ก็รถมาถึงบ้านก็ลุยงานเลยครับ นี่หมดไป 30,000 หน่อยๆ นะครับ 31,000 นะครับ มีอีกนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มางานไถนะครับ นี่ ลูกค้าก็บ่นนะครับ นี่ ไถกลบตอฟางนะครับ ก็ดูครับ ดูพื้นที่นานะครับ นี่ก็ประมาณสามตัวรถนะครับ นี่ครับ ดูครับ มีต้นไม้ด้วยครับ นี่ประมาณสามตัวรถนะครับ พื้นที่นาเล็กนะครับ ไร่ละ 300 นะครับ คุ้มไหมครับ เป็นรถเล็กก็หมดสิทธิ์นะครับ นี่ถามว่าไถได้ไหมครับ รถเล็กก็ไถได้นะครับ แต่มันก็ดีไม่พอนะครับ นี่ครับ ดินแข็งจัดนะครับ มาดูครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ใช้ได้ไหมครับ เฟืองนี่หนาจัดเลยนะครับ นี่ครับ เจ้านี้ 15 ไร่นะครับ วันเดียวครับ วันนี้ก็ออกงานสวยแล้วนะครับ 9 โมงนะครับ 9 โมง เจ้านี้ก็วันนี้ก็ 15 ไร่นะครับ เพราะว่าเรามาไถตั้งนานแล้วนะครับ โอ้ รั่วซึมแล้วครับ รั่วซึมแล้วครับ นี่ อะไรพี่น้อง เห็นอะไรรั่วซึมอีกแล้วครับ อยู่บนรถไม่เห็นนะครับ แต่พอลงมาดูนะครับ นี่ เอาแล้วพี่น้อง แล้ว รั่วครับ รั่ว ฝารั่วครับ นี่ก็อีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอีก 5 ไร่นะครับ อีก 5 ไร่ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ได้ 10 ไร่แล้วนะครับ นี่รอครับ บอกผมตั้งแต่วันเกี่ยวข้าวนะครับ ผมไม่ว่างนะครับ แกก็รอครับ ผมมาไถกบอยู่เจ้านี้ก็หลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ยังไม่มี57นะครับ นี่เจ้านี้ก็ใช้บริการผมก็พอสมควรนะครับ นี่ทำนี่ครับ ทำคันนาอย่างนี้นะครับนี่ ผมทำหมดนะครับ เจ้านี้นะครับ รถเล็กนะครับ ตอนที่ยังไม่มี57นะครับ ทำคันนาให้แกหมดเลยนะครับ นู่นครับ นี่ ตอนนั้นผมก็เอาเส้นละ300นะครับ นี่ก็รถคันนี้ก็มาอยู่57นี่ก็อยู่กับผมเข้าปีที่4แล้วนะครับ 4 ปีแล้วครับคันนาตัวนี้ครับ 4-5 ปีแล้วนะครับ นี่ผมมาตั้งแต่ซ้ายรุ่น L นะครับ รุ่น L ก็ยังอยู่นะครับ ถ้า57นะครับ ถ้าไถดินอย่างนี้นะครับ เหมาะเลยนะครับ ถ้าเป็นดินหินแข็งๆอย่างนี้นะครับ ไม่เหนียวไม่หนืดนี่โอเคนะครับ57นะครับ นี่สบายนะครับ ซิวๆเลยนะครับ ถ้าเป็นดินอย่างนี้นะครับ ดอกยางก็ไปแล้วครับ น่าจะนู่นแหละครับ หาเงินใกล้จะเมษาค่อยเปลี่ยนนะครับ เพราะว่างานช่วงนี้ก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ารถผมเข้าศูนย์นะครับ 1 เดือนนะครับ 1 เดือนเต็มเลยนะครับ งานก็หมดไปแล้วนะครับ นี่แล้วเราจะไปโทษใครครับ 1 เดือนนี่ก็โอ้ถ้าพูดถึง 1 เดือนนะครับ ช่วงเวลาหาเงินไถกบต่อฟางอย่างนี้นะครับ บางเจ้าเขาก็ไม่รอนะครับ น่าจะได้โอ้หลายเยอะอยู่นะครับ ผมว่าเป็นแสนนะครับ งานปรับงานอะไรก็บางคนก็ไม่รอครับ เพราะว่ารถเยอะนะครับ งานปรับก็หลุดไป 4-5 หมื่นแล้วนะครับ สามเจ้าครับ 5-6 หมื่นนะครับ ก็เพราะว่าเขารีบทำนาปังนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ว่ากันครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาพูดเรื่องนี่แหละครับ มันยังไงนะครับ รถไม่ได้ทำงาน 1 เดือนนะครับ ก็เพราะว่านอกจากนี้ก็งานปรับก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่มีนะครับ พื้นที่นาแถวบ้านผมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่นะครับ บางเจ้าก็ใหญ่นะครับ บางเจ้าก็เล็กนะครับ นี่พื้นที่นาประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ 5 ไร่นี่ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ 5 ไร่นะครับ เพราะว่าพื้นที่นาเล็กนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ